สวัสดีครับ ช่องผมรุ่งแสง time line ช่องผมจะแบ่งปันความรู้ด้านโหราศาสตร์สามด้านด้วยกัน หนึ่ง โหราศาสตร์ไทย สอง โหราศาสตร์วิชาลายมือ สาม โหราศาสตร์ดวงจีนบวกฮวงจุ้ย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เป็นความเชื่อส่วนบุคคล คลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์ดวงชะตา โดยใช้โหราศาสตร์ไทยเป็นเครื่องมือในการพยากรณ์ ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป และจะได้ไม่พลาดศาสตร์อีกสองด้านนะครับ ซึ่งศาสตร์ด้านฮวงจุ้ยกำลัง อยู่ระหว่างการตัดต่อและจัดทำ ถ้าพร้อมแล้ว ไปติดตามกันเลยครับ
สวัสดีครับท่านที่มีลัคนาอยู่ในราศีสิงห์คลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์เหตุการณ์ภายในเดือนเมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ดูที่จุดลัคนาโดยมีดาวอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือน ซึ่งจรในภพเรือนมรณะ แล้วไปส่งผลในเรือนสุภะ อาจได้มีการเดินทางไกลต่างถิ่นต่างแดนซึ่งจะพบกับความราบรื่น ของตัวเองแต่ควรระวังเรื่องสุขภาพและการใช้จ่ายทางการเงินที่สิ้นเปลือง ควรใช้จ่ายอย่างระมัดระวังนะครับ เรื่องการเงินและโชคลาภ โดยมีดาวพุธเป็นดาวเจ้าเจ้าการ เรื่องทั้งสองเรื่องจะผูกและเกี่ยวโยงกันเหตุเพราะเป็นดาวดวงเดียวกัน ซึ่งขณะนี้จรได้ตำแหน่งประและนิดซึ่งเป็นมาตรฐานที่เล็ก ฉะนั้นเรื่องการเงินอาจมีการใช้จ่ายเพื่อบุตรหรือบริวารหรือเพื่อสิ่งของหรือความสุขบางอย่าง แต่ก็ควรใช้จ่ายอย่างรอบคอบไม่ฉะนั้นการเงินอาจติดติดขัดขัดได้นะครับ หรือรายรับจะน้อยกว่ารายจ่าย และอย่าไปหวังผลด้านโชคลาภมากจนเกินไปครับ เรื่องการงานมีดาวมฤตยูกุมอยู่ในเรือนการงาน เรื่องงานอาจเกิดเรื่องเครียดเครียดหรือการว่างงาน หรืองานเกิดปัญหาทางด้านหุ้นส่วนหรือสัญญาต่างๆที่ต้องแก้ไขให้ผ่านลุล่วงไป ใครที่ทำงานประจำอยู่ อาจอยากเปลี่ยนงานหรือสายงานมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงภายในองค์กร งานอาจเกิดความเครียด จนคิดอยากออกจากงาน แต่ก็ไม่เป็นการสมควรนะครับ ช่วงนี้งานหายากอยู่ครับ ถ้าคิดเปลี่ยนงานควรได้งานใหม่ก่อน ค่อยเปลี่ยนนะครับ ไม่งั้นอาจมีสิทธิ์ตกงานได้เลยนะครับ ควรใจเย็นๆใจร่มๆ ค่อยเป็นค่อยไป เพราะชาวราศีสิงห์มักเป็นคนใจร้อนและวู่วามเป็นส่วนมากนะครับ ส่วนใครกำลังหางานถ้าเจองานใหม่ เข้ามาก็ไม่ควรเลือกงานนะครับ ให้ทำทำไปก่อน และค่อยหาจังหวะใหม่ อาจได้งานที่ไม่ตรงใจ หรือไม่ตรงสายงานที่เรียนมานะครับ เรื่องความรักคนมีคู่ชีวิตคู่อาจได้เดินทางต่างถิ่นต่างแดน หรือเดินทางเพื่อหาผู้ผู้หลักผู้ใหญ่ หรือเพื่อความบันเทิงการท่องเที่ยว คนโสดจะมีคนเข้ามาสนใจหลายคนในช่วงนี้ครับ
ด้านไหนเป็นด้านที่ดีๆ ก็ให้เสริมแข็งแรงขึ้น ด้านไหนที่ควรระวังก็ให้ตั้งรับปรับแก้ แล้ว time line ของท่านจะเปลี่ยนไป คลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ